โอเคผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกมสก้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของโปเกมอนพืชนะครับ ตัวธรรมดาน่าเล่น damage ดีนะครับ หาง่ายนะครับ ก็อย่ามีตัวอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะได้คลิปก็ฝากไว้ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกัน เมื่อแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก็นะฮะในส่วนของ อ่าโปเกมอนพืชเนาะเดี๋ยวให้ดูโปเกมอนพืชก่อน โปเกมอนพืชครับแน่นอนครับก็เป็น หนึ่งในโปเกมอนธาตุที่ คนนิยมเล่นน้อยนะครับ แล้วก็ ตีคู่มากับพอกับโปเกมอนแมลงอะนะแต่ว่าโอเค อ่าผมก็ได้ทำการรีวิวนะครับอ่าโปเกมอนมาหลายธาตุแล้วเกือบทุกธาตุแล้วนะครับ ก็ ยังคงมีธาตุพืชนี่แหละที่ ยังไม่เคยรีวิวนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าโปเกมอนธาตุพืชน่ะมันเล่นได้ไหมถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละนะครับอ่ะให้เราดูก่อนแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันมีอ่าโดนสองเท่าได้เยอะนะครับอ่ะแน่นอนคุณสมบัติที่ดีของธาตุพืชก็คือตีดินตีหินสองเท่าเนาะตีน้ำสองเท่าถูกไหมครับ เราจะชนะแค่ดินหินน้ำเท่านั้นโอเคไหมอันนี้มาพูดกันตรงๆนะครับผมแล้วก็จะตีบินพิษแมลงเหล็กไฟ พืชได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เราจะโดนโปเกมอนธาตุบินธาตุพิษธาตุแมลงธาตุไฟธาตุน้ำแข็งคูณสองเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าน่ากังวลไหมน่ากังวลพอสมควรเพราะว่าเล่นน้ำแข็งกันเยอะเล่นบินกันเยอะ เล่นไฟกันเยอะ ก็อาจจะโดนได้นะครับ แต่ว่าเราก็ ถึกพอกับธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าธาตุพืชอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติบอกก่อนนะครับ คือมันสามารถเล่นได้แหละมันเป็นโปเกมอนตัวธรรมดาที่ผมจะแนะนำโอเคเราจะไม่ได้จัดอันดับนะครับเราจะพูดถึงเฮ้ยมันน่าเล่นนะมันเล่นได้นะอ่าโอเคเรามาดูตัวแรกกันนะครับ ก็ผมจะพูดเฉพาะโปเกมอนตัวธรรมดาเท่านั้นนะครับตัวธรรมดาเท่านั้น โอเคสำหรับ โปเกมอนตัวธรรมดานะครับธาตุพืชนะครับที่น่าเล่นนะเป็นตัวเลือกนะครับก็ผมแนะนำตัวนี้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับมันคือตัวนี้ นี่ เป็น จูไคร่างเมกานะครับตัวนี้ครับก็เป็นโปเกมอนพืชมังกรนะครับผมก็จะมี skill โจมตีท่ามังกรนะครับก็เป็น Double Split นะครับ damage แรงมากนะครับเจ็ดสิบห้าแล้วก็ skill ถัดไปนะครับจะเป็น skill เพิ่มความเร็วของมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยนความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเองถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับเป็น Leaf Blade นะครับ skill นี้ critical สูงนะ damage ห้าสิบห้า ส่วน ultimate เป็น Leaf Storm นะครับผมก็ damage หนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็ยิ่งเลือดตัวเองยิ่งน้อยยิ่งโจมตีแรง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง damage ดีเหมือนกันนะครับผม ตัวถัดไปนะครับก็ให้เป็นตัวนี้ครับเป็นอาโรล่านัชชี่นะครับนัชชี่อาโรล่าแหละเป็นโปเกมอนธาตุพืชและมังกรนะครับวิวัฒนาการมาจากนะครับ เจ้าตัวนี้เลยทามะทามะแต่ว่าเราสามารถที่จะสวิตช์เลือกได้จะเป็นนัชชี่ธรรมดานะครับหรือตัวนี้หรือจะเป็นนัชชี่อาโรล่านะครับอ่าผมวันนี้ผมแนะนำนัชชี่อาโรล่านะครับนัชชี่อาโรล่าแน่นอนครับเขามี passive skill ที่ค่อนข้างดี เหมือนที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่าโปเกมอนที่มี passive skill อ่ะนะครับมันก็จะได้เปรียบโปเกมอนที่ไม่มี passive skill อ่า passive ของนัชชี่อาโรล่าครับเวลาทุกครั้งนะครับอ่ะเวลาทุกรอบเริ่มต้นนะครับถ้าตัวเองอยู่ในสถานะ Grassy Torrent นะฮะของทาบูบูลูจะเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองต่อเนื่องสามรอบง่ายๆเลยถ้าเกิดเอาไปยืนคู่กับทาบูบูลูนะครับที่เป็นตัวธาตุพืชเนาะมันจะได้ speed รอบละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบก็คือ speed ค่อนข้างสูงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ skill โจมตีนะครับก็จะมี skill ธาตุดินนะครับ damage เจ็ดสิบห้า ค่อนข้างแรงนะครับมี Dragon Tail ธาตุมังกรอีก เจ็ดสิบห้า นะครับมี Leaf Seed Bomb นะครับ เจ็ดสิบห้า skill ของนัชชี่ครับอาโรล่าจะ damage เจ็ดสิบห้า หมดเลยถือว่าแรงมากนะครับส่วน ultimate เป็น Dragon Hammer นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เลยนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของนัชชี่นั่นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับผมนอกจากจูไคเมกานะครับแล้วก็ตัวที่ผมรีวิวเมื่อกี้ จูไคเมกา แล้วก็ ตัวเมื่อกี้คือตัวอะไรเมื่อกี้ผมลืมแล้วนัชชี่อาล่าเนาะตัวที่สามเนี่ยนะครับผมให้เป็นอูซูบอทนะฮะอูซูบอทเนี่ยนะครับก็จะมี skill โจมตีที่ค่อนข้างแรงครับเป็น Poison Jab แปดสิบ เลยนะอย่างอาโรล่านัชชี่เมื่อกี้คือ เจ็ดสิบห้า ครับอันนี้คือ แปดสิบ เลยนะฮะ แล้วก็มี skill เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดตามพลังโจมตีของตัวเองด้วยนะฮะยิ่งพลังโจมตีกายภาพของตัวอูซูบอทเยอะนะครับมันก็จะฮิวเลือดได้เยอะนะฮะเออแล้วก็นี่ครับ skill โจมตีธาตุมืดด้วยนะฮะมีทั้งธาตุพิษธาตุมืด ultimate นะครับแรงโคตรเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเป็น Power Whip นะฮะธาตุพืชนะครับผมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ damage ดีเหมือนกันเนาะ ตัวที่สี่ครับผมให้เป็นแมกกาเนียมนะครับแมกกาเนียมเนี่ยมี passive skill ที่ดีครับ Leaf Ground เพิ่มเราโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มในแต่ละ turn ถ้าเราได้รับผลของ Grassy Torrent ของทาบูลูจะต้าน debuff ได้หนึ่ง turn นะครับถือว่าดีมากนะครับมัน passive มันจะคล้ายกันกับนัชชี่อัลล่าครับแต่ว่านัชชี่อัลล่าจะเพิ่ม speed ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวแมกกาเนียมเนี่ยมันจะลบนะครับในส่วนของการต้าน debuff ได้ ต่อมานะครับก็ จะมี skill พิเศษนะครับ skill หนึ่ง Aroma Therapy นะครับ skill นี้จะเป็นการอ่าก๊อป buff นะครับของตนเองใส่เพื่อนร่วมทีม หนึ่ง ตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดพร้อมฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามันจะเป็นกึ่งกึ่งอ่ากึ่งกึ่งแท้งนะครับออกคล้ายๆ all rounder นิดนึงมี tank มี damage แล้วก็มี support ด้วยตัวนี้ แล้วก็ skill โจมตี Body Slam ธาตุปกติ แปดสิบ นะฮะแล้วก็นี่เลยครับ Petal Dance แปดสิบ เหมือนกัน แล้วนี่เลยครับ Ultimate เป็น Petal Blizzard นะครับเป็นคล้ายๆแบบว่าอ่าวงล้อกลีบดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับ damage แรงโคตรเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมตรงนี้โอเคผ่านไปแล้ว สี่ ตัวเนาะต่อมานะครับไปดูตัวที่ ห้า กันนะฮะนี่เลยครับเป็นมอนจาร่าร่างที่สองนะฮะในส่วนของมอนจาร่าร่างนี้นะครับก็จะมี passive skill ที่ดี skill หนึ่งครับ Leaf Ground เพิ่มพลังโจมตีเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง ลด damage นะครับชนะธาตุนะครับลด damage ธาตุไฟที่เรารับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปกตินะครับธาตุพืชจะโดนนะครับธาตุไฟแรงมากเลยแต่ว่าอันนี้สามารถต้านธาตุไฟได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าดีมากๆแล้วก็ skill โจมตีครับ Knock Off นะครับเป็นธาตุมืด แปดสิบ นะฮะแล้วนี่เลยครับ skill โจมตีครับ Strong Drain สร้างความเสียหายธาตุพืชการโจมตีจะดูดซับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเป็นเลือดของตัวเองครับตีเสร็จปุ๊บได้เลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage หกสิบ นะแล้วก็ Ancient Power นะครับธาตุหินอีก แปดสิบ นะหูใช้ธาตุหินได้ด้วยนะแล้วก็นี่ครับ Ultimate เป็น Power Whip เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า skill นี้ติด cri นะครับผมแรงมากๆนะครับสังเกตไหมครับว่าโปเกมอนธาตุพืชนะครับส่วนใหญ่ที่ผมรีวิวไป ห้า ตัวที่ผ่านมาเนี่ยจะมี skill ฟื้นฟูเลือดหมดเลยเนาะอืมตรงนี้นะครับต่อมาเราไปดูตัวที่ หก กันนะครับ นี่เลยครับเป็นอ่าลาเฟเซียนะครับลาเฟเซียก็จะมี skill โจมตีธาตุ Fairy เพิ่มเข้ามานะครับแปดสิบนะแล้วก็นี่ครับทำ damage นี่มี Mega Drain ด้วยทำ damage ธาตุพืชแล้วก็ดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตาม damage ที่เราตีได้แล้วก็มี Sludge Bomb skill ธาตุพิแปดสิบ ultimate เป็น Solar Beam ธาตุพืชหนึ่งร้อยสี่สิบถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับเราไปดูตัวที่ เจ็ด กันที่น่าเล่นก็จะเป็นคิเรฮานะนะฮะสำหรับคิเรฮานะก็จะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูเลือดทั้งทีมนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบเขตหมู่ด้วยแล้วก็จะมี skill โจมตีธาตุแมลงแปดสิบนะฮะแล้วก็มี skill ธาตุต่อสู้นะครับแล้วก็เปลี่ยน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเอง damage เจ็ดสิบแล้วก็นี่เลยครับ Magical Leaf แปดสิบนะฮะแล้วก็ Ultimate นะครับจะเป็นในส่วนของ Petal Dance นะฮะอ่าแล้วก็ skill นี้สังเกตไหมครับ Petal Dance เนี่ยมาแล้ว สามสี่ ตัวนะครับ damage หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอเคผ่านไปแล้วหมดเจ็ดตัวเนาะอ่ะตัวที่แปดครับเป็นเจ้าเต่าตัวนี้นะครับเต่าต้นไม้ร่างสามนะครับก็จะมี passive นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับแล้วก็อ่าลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสโดนตีติด critical นะครับก็คือเหมือนแลกกันอะ Shell Armor นะครับ เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็โดน cri อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี skill ธาตุมืด แปดสิบ นะครับ Giga Drain นะครับเนี่ยดูดซับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของตัวเอง เห็นไหมครับ จะมีทุกตัวเลย แล้วก็นี่ครับ มี skill Earthquake skill หมู่ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราตีตัวเดียวนะครับ จะทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่เลยครับ Leaf Storm damage กลุ่ม แปดสิบ นะ ถือว่าเป็น ultimate ธาตุพืชตัวแรกเลยนะครับ ที่ตีกลุ่มนะเนี่ย อืม อ่ะตัวที่เก้าครับผมให้เป็นน้องเห็ดตัวนี้ละกัน เป็นตัว support นะครับ ตัวเดียวเลยที่เป็นโปเกมอนธรรมดาครับ ก็จะมี skill นี้เลยใน สอง รอบทำให้ศัตรูโจมตีตัวเองนะครับ แล้วก็นอนหลับลดพลังป้องกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่เลยครับ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพเวทถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองนะครับ แล้วก็นี่ครับสร้างความเสียหายนะครับ ทำให้เป้าหมายใช้แต่ skill โจมตีได้อย่างเดียว damage กลุ่มก็คือไม่สามารถ heal ได้ แล้วก็นี่ครับลดความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรู แล้วก็ลดพลังความถึกความหลีกของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นตัวอ่า debuff แล้วกันนะครับ เป็น debuffer อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ผมให้เป็นเจ้าโทเพียสนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบินพืชนะฮะ ก็จะมีส่วนของท่า Gust นะครับ เป็น skill ธาตุบินนะฮะ สร้าง damage ธาตุบินนะครับ แล้วก็ อ่า damage กลุ่ม สี่สิบ ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากนะ แล้วก็ อารมณ์มันคล้ายๆกับท่าท่า Wing ของอ่าลิซาดอนนะครับ แล้วนี่นะครับ Body Slam ธาตุ damage ปกตินะครับผม damage ธาตุปกติ แล้วก็ลดพลังป้องกันของเป้าหมายด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เดี่ยว หกสิบ แล้วก็จะมี Razor Leaf นะฮะธาตุพืช หกสิบ แล้ว ultimate ครับเป็น Leaf Storm นะครับ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ทำให้เป้าหมายไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ สามถึงสาม turn เลยนะครับผม ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับ สิบ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้เราก็จะเป็นในส่วนของโปเกมอน สิบ ตัวนะครับ ที่เป็นโปเกมอนธรรมดาที่ผมแนะนำให้เอาไปเล่นนะครับ คือมันเป็นพืชก็จริงนะครับ แต่มันมี damage แรง และสังเกตนะครับว่าโปเกมอนที่ผมยกตัวอย่างให้ดูใน สิบ ตัวเนี่ย สังเกตนะครับว่ามันจะไม่ได้มีแค่ skill โจมตีแค่ธาตุพืชเท่านั้น มันยังแฝงไปด้วย skill โจมตีธาตุอื่นๆ ที่น่าสนใจนะครับผม ถึงตัวมันเองนะฮะ จะแพ้ทางธาตุไฟธาตุบินนู่นนี่นั่นหลายธาตุนะครับ แต่ skill อื่นๆของมันเนี่ยที่แฝงไปนอกเหนือจาก skill โจมตีธาตุพืช ส่วนใหญ่โปเกมอนธาตุพืชจะเป็น ultimate ธาตุพืชทั้งหมด แต่ skill โจมตีธาตุปกติทั้งหลายเนี่ย มันก็จะแฝงไปด้วยทุกธาตุพลังจิตบ้างความมืดบ้างพิษบ้าง มันก็สามารถที่จะต่อกรกับคนอื่นได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราปั้นดีๆนะครับ อ่ะก็ลองเปิดใจพิจารณาดูสำหรับโปเกมอนธาตุพืชนะครับ นี่ผมก็แนะนำประมาณ สิบ ตัว เป็นโปเกมอนธรรมดานะครับ ไม่ได้รวมพวกเซเลบีแชมินนะครับ อะไรพวกนี้ไม่ได้รวมนะครับผม อ่ะโอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย Plern Zone นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม